สัญญาณเตือนการรับรสที่ลดลงในผู้สูงวัย สูงวัยบ้านไหนชอบบ่นว่ากินอะไรก็ไม่อร่อย ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากอาหารที่ไม่ถูกปากเพียงอย่างเดียว ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ หนึ่ง มีฟันผุ เหงือกอักเสบ หรือรากฟันติดเชื้อ ทำให้ปวดฟันโดยเฉพาะเวลาเคี้ยวอาหาร สอง ฟันปลอมไม่พอดี หลุดบ่อย หรือว่ากดเหงือกเป็นแผล สาม ยาบางชนิดมีผลข้างเคียงทำให้ลิ้นรับรสชาติไม่ปกติ สี่ มีปัญหาในการย่อยอาหาร มีแผลในกระเพาะหรือว่าลำไส้ ห้า มีนิ่วในถุงน้ำดีทำให้ท้องอืดง่ายๆ หก มีภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้ไม่อยากอาหารแต่ว่าน้ำหนักขึ้น เจ็ด มีภาวะซึมเศร้าจากเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ สุดท้ายหากไม่มีปัญหาข้างต้น แต่ว่าเบื่ออาหารจนน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็เป็นสัญญาณที่ควรจะพาผู้สูงอายุในบ้านไปตรวจหาโรคติดเชื้อเรื้อรัง เช่น วัณโรค โรคเนื้องอก หรือว่ามะเร็งของอวัยวะภายใน เมื่อพบก่อนจะได้รับแนวทางในการรักษาต่อไปค่ะ